เอาละครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพวกผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER นะวันนี้อยู่กับการจัดอันดับเช่นเคยนะครับก็การจัดอันดับในวันนี้นะครับจะเป็นการจัดอันดับ 10 เกมแนวผจญภัยที่ไม่ใช้เน็ตนะละกันนะครับก็ถือว่าในคลิปนี้นะครับจะมีเกม 10 เกมผจญภัยที่ค่อนข้างจะมีความน่าเล่นมากๆแล้วก็มีความสนุกมากๆเลยทีเดียวนั่นเองนะครับก็ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกันนะครับโอเคเนาะเราไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าว่าจะมีเกมไหนกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลยนะครับโอเคนะครับเราก็มาอยู่ที่เกมแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกมแรกเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Adera นั่นเองนะครับ Adera นี่เป็นเกมแนวผจญภัยแนวเนื้อเรื่องนะใครที่ชอบเล่นเกมแนวเนื้อเรื่องเนี่ยก็สามารถเข้าไปโหลดเล่นกันได้นะสำหรับเกมนี้นะครับจะมีภาพค่อนข้างจะสวยมากๆแล้วก็จะมีความสมจริงในตัวอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่น่าเล่นมากๆในตัวเกมเนี่ยจะมีปริศนาให้เราเนี่ยได้แก้ไขปริศนาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับโอเคเนาะสำหรับเกมนี้นะครับก็ต้องไปลองเล่นดูนะครับแต่ว่าในตัวเกมเนี่ยจะให้เล่นฟรีแค่เนื้อเรื่องตัวตอนหนึ่งนั่นเองนะครับส่วนเนื้อเรื่อง ต่อไปนะครับอาจจะเป็นตัวซื้อนั่นเองนะสำหรับใครที่จะไปลองเล่นสักตอนนะครับก็สามารถไปลองเล่นได้เลยกันนะสำหรับเกม Adera นั่นเองนะครับไปลองเล่นกันได้นะสำหรับเกมนี้ โอเคนะครับเราก็มาอยู่ที่เกมที่2เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเกมที่2เนี่ยใครที่ชอบเล่นเกมแนวผจญภัยบวกกับการผสมประสานแนวสยองขวัญเนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกม Detention นั่นเองนะครับในตัวเกมเนี่ยเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นตัวนักเรียนนะครับที่เราเนี่ยจะติดอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับที่เราเนี่ยจะต้องหาทางออกจากโรงเรียนนี้ให้ได้นั่นเองนะครับก็ภายในโรงเรียนเนี่ยจะมีปริศนาให้เราเนี่ยแก้ไขเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับก็ต้องไปลองเล่นดูด้วยกันว่าจะสนุกสักแค่ไหนแล้วก็จะมีความสยองสักแค่ไหนนะสำหรับในโรงเรียนนี้นะครับก็ต้องไปลองเล่นกันดูนะครับเป็นเกมที่สนุกมากนะผมเคยไปลองเล่นอยู่นะครับคือแบบเป็นเกมที่แบบ ใช้อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับในการคิดในการเล่นหรือในการทำอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องไปลองเล่นดูด้วยกันนะ ก็เกมต่อมานะครับเกมที่3นะครับเกมที่3เนี่ยจะมีชื่อว่า Forgotton Anne นั่นเองนะครับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องผจญภัยนั่นเองนะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นหญิงสาวที่มีชื่อว่าแอนนั่นเองนะครับแอนเนี่ยจะเป็นผู้ปฏิบัติการสั่งการในดินแดนที่ถูกลืมนะครับเนาะที่ต้องดำเนินเนื้อเรื่องต่างๆนั่นเองนะครับในตัวเกมเนี่ยจะมีภาพเนี่ยค่อนข้างจะสวยมากแต่ว่ามันจะเป็นแนวออกการ์ตูนหน่อยนี่นะครับก็ต้องไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะสำหรับเกมนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะมี story เนื้อเรื่องค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับแล้วก็สามารถไปทดลองเล่นกันได้นะสำหรับใครที่ต้องการเล่นตัวเต็มหรือว่าเกมเต็มเนี่ยก็สามารถซื้อมาเล่นได้นั่นเองนะครับโอเคหรือว่าใครอยากลองเนี่ยก็สามารถเข้าไปลองก่อนได้นั่นเองนะครับเนาะ ก็มาอยู่ที่เกมที่4เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เกมที่4เนี่ยใครที่ชอบเล่นเกมแนวแบบว่าภาพแบบ สวยแล้วก็บวกผสมเนื้อเรื่องที่มี ลูกเล่นแปลกๆใหม่ๆเนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้นะสำหรับเกม The Gardens Between นั่นเองนะครับ The Gardens Between เนี่ยจะมีเนื้อเรื่อง story ที่ค่อนข้างสนุกแล้วก็มีด่านเยอะแยะมากมายให้เราเล่นนะครับแต่ว่าในตัวเกมหรือว่าในพล็อตของเรื่องเกมเนี่ยเราเนี่ยจะได้อยู่ในเกาะต่างๆให้เราเนี่ยผ่านไปให้ได้จะสามารถย้อนกลับเวลาได้นั่นเองนะครับคือลองเล่นกันดูนะสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกแล้วก็เล่นมันๆเล่นเพลินได้แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์นะสำหรับใครที่จะเล่นเนี่ยคือรอมันลดราคาหรือรอมันแจกฟรีให้เล่นก่อนแล้วกันนะครับว่าจะ ค่อยมาโหลดก็ได้นะครับหรือว่าใครอยากลองก่อนเนี่ยก็สามารถไปซื้อเล่นกันได้นั่นเองนะครับผมเนาะ โอเคเราก็อยู่ถึงครึ่งทางเรียบร้อยแล้วนะสำหรับใครที่อยู่ถึงอันดับที่5หรือเกมที่5เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้วยนะว่ามาถึงแล้วนะครับก็สำหรับเกมที่5เนี่ยใครที่ชอบเล่นเกมแนวมาใหม่แล้วก็หาเกมที่เป็นแนวผจญภัยแล้วก็แนวสยองขวัญอยู่เนี่ยคือห้ามพลาดเกมนี้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Joyland นั่นเองนะครับ Joyland เนี่ยจะเป็นเกมที่ออกมาใหม่ในสไตล์เอาชีวิตรอดที่ค่อนข้างจะมีความแปลกใหม่แล้วก็ความน่าเล่นมากๆเดี๋ยวตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยไปทำภารกิจช่วยน้องชายของเราออกมาจากบ้านหลังหนึ่งให้ได้นะครับในบ้านหลังนั้นเนี่ยก็จะมีอะไรต่างๆที่ค่อนข้างจะมี สิ่งแปลกๆอะไรต่างๆให้เราได้แก้ไขปัญหาหรือว่าได้ เผชิญหน้านะครับก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่เป็นมุมมอง FPS นะครับก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่น่าเล่นมากๆนะครับต้องไปลองเล่นดูแล้วกันว่าจะสนุกสักแค่ไหนนะครับก็ไปลองเล่นกันได้นะสำหรับเกม Joyland นั่นเองนะครับเป็นเกมที่เปิดตัวมาใหม่ด้วยนะสำหรับใครที่หาเกมใหม่อยู่ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับผม โอเคเราก็มาอยู่ที่เกมที่ 6 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เกมที่ 6 เนี่ยก็เป็นเกมผจญภัยเกมหนึ่งที่มีความน่าเล่นมากๆนะครับ คือนะครับเกมนี้นะครับจะเนื้อเรื่องของเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นคนคนหนึ่งที่ติดตามช่องของ Angelo Demon อยู่นะครับก็ในที่จริงของช่อง Angelo Demon เนี่ยคือนรกนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคนะครับในตัวเกมจะเป็นยังไงหรือว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงก็ต้องไปลองโหลดเล่นกันดูนั่นเองนะครับเนาะเกมนี้ก็เป็นเกมที่สนุกแล้วก็เล่นเพลินๆแล้วก็เป็นเกมที่อินดี้มากๆนั่นเองนะครับก็ต้องไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับไปลองโหลดได้ในลิงก์ใต้คลิปเลยทีเดียวนะครับผมโอเคนะ เราก็มาอยู่ที่เกมที่ 7 นะครับ เกมที่ 7 เนี่ยใครที่ชอบเล่นเกมแนวไม่กินสเปค แล้วก็ภาพเนี่ยไม่ค่อยสวยอะไรมาก แล้วก็ชอบภาพแนว polygon แล้วก็อยากเล่นเกมแนวสยองขวัญบวกผสมผจญภัยด้วยเนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Diamond Never Rise 2 นั่นเองนะครับเนาะก็ในตัวเกมเนี่ยจะเป็นภาพแนว polygon ครับแล้วก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะมี story เนื้อเรื่องที่ค่อนข้างที่จะสนุกนั่นเองนะครับต้องมาลองเล่นดูนะสำหรับเกมนี้ก็ไปลองโหลดเล่นกันได้นะสำหรับเกม Diamond Never Rise 2 นั่นเองนะครับก็เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวแก้ไขปริศนาอยู่แล้วคือไปลองเล่นกันได้นั่นเองนะฮะ
Keep us out, shut the gates, forget us now. Tides are changing. Can you hear this?
เราก็อยู่ที่เกมที่ 8 เรียบร้อยแล้วนะครับ เกมที่ 8 เนี่ยก็เอาใจคนที่ชอบเล่นเกมแนว Open World แล้วก็บวกผสมคาวบอยอยู่แล้วเนี่ยก็คือแล้วก็อยากเล่นเกมแนวผจญภัยอยู่แล้วเนี่ยก็คือห้ามพลาดเลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Gun and Spur True นั่นเองนะครับในตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนว Open World นะครับที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็น คาวบอยนะครับให้เราเนี่ยทำภารกิจต่างๆนะครับแล้วก็เราเนี่ยสามารถไปไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้ตามใจนั่นเองนะครับเนาะก็ในตัวเกมก็จะมีภารกิจต่างๆให้เราเลือกทำเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับแม้กระทั่งการล่าสัตว์ทำ quest ทำล่าเงินรางวัลอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับก็เกมนี้นะครับก็เป็นเกมที่ไม่กินสเปคด้วยนั่นเองนะครับก็คือสำหรับใครที่อยากเล่นเกมที่ไม่กินสเปคเนี่ยก็คือห้ามพลาดเลยทีเดียวนะฮะโอเคนะ
In the trees. Do you feel us watching? Hunger in Eyes, victory's on our minds. It's our time to rise.
โอเคเราก็มาอยู่ที่รองอันดับสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Antarctica 88 นั่นเองนะครับ Antarctica 88 เนี่ยก็คือเป็นเกมแนว ผจญภัยแนวสยองขวัญอีกเช่นเคยนะครับช่วงนี้มีแต่เกมแนวผจญภัยแนวสยองขวัญนั่นเองนะครับเกมนี้นะครับ จะมีเนื้อเรื่องประมาณว่าเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นหน่วยงานหนึ่งที่เราเนี่ยจะไปตรวจสอบสถานที่ที่มีชื่อว่า Antarctica 88 ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะครับในตัวเกมก็มีปริศนาต่างๆให้เราได้แก้ไขเยอะแยะมากมายนั่นเองนี่ก็ต้องไปลองเล่นกันดูแล้วกันว่าจะสนุกได้แค่ไหนและว่าจะมีความน่าทึ่งสักแค่ไหนนะครับก็ไปลองโหลดเล่นกันได้นะสำหรับเกมนี้
We're not backing down, know what we're doing. Things about to change, it's evolution. Once you shake the ground, you feel it moving. We're the
โอเคนะครับเราก็มาอยู่ที่เกมผจญภัยเกมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกมผจญภัยเกมสุดท้ายเนี่ยก็มีชื่อว่าเกแลนไลท์เนื้อเรื่องของเกแลนไลท์เนี่ยก็จะประมาณว่าเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนกที่บินฝ่าในสงครามของมนุษย์แล้วก็มนุษย์ต่างดาวนี่เองนะครับก็มีอะไรต่างๆให้เราเลือกทำเยอะแยะมากมายให้เราเผชิญหน้ากับอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยแม้กระทั่งคนมนุษย์ต่างดาวหรือว่าหุ่นยนต์อะไรต่างๆนะครับก็เราอาจจะต้องเผชิญหน้าแล้วกันนะครับโอเคนะสำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมที่เป็นเกมผจญภัยที่มีอะไรให้เลือกทำเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับก็ต้องลองเล่นกันดูกราฟิกก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะครับไม่ได้แย่เกินไปไม่ได้สวยจนเกินไปนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นเกมที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับเนาะก็ลองโหลดเล่นก็ได้นะสำหรับเกมนี้ โอเคนะครับก็เป็นไงบ้างสำหรับ 10 เกมผจญภัยที่มีความสนุกแล้วก็มีความน่าเล่นเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับก็สำหรับใครที่ชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับก็โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาชมไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าจะเป็นการเล่นเกมอะไรหรือว่ารีวิวอะไรนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยกดแชร์กดไลค์กดไลค์ด้วยนะครับโอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม